ก่อนจะไปเมาส์กับแม่นะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยค่ะ พอตอนนี้ลูกเริ่มดังแล้ว เราก็คิดว่าจะเกาะกระแสลูกมั่งไหมแบบ
เกาะอยู่ครับตอนนี้
มีคนทักไหมว่าหน้าเหมือนพ่อมาก
ทุกคนทุกคนค่ะ
แต่วินาทีแรกที่หมอเห็นน่ะ เหมือนพ่อครับเหมือนพ่อครับ
หนูจะชอบผู้ชายทรงแบบไหน
ไม่ที่ไม่ใช่แบบพ่อที่ไม่ใช่แบบพ่อ
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการลองใจนิดนึงพ่อก็แบบไปแทนวันหนึ่งใส่วิกไปใส่วิกไป
เชิญพี่ๆมาให้ป้ารู้จักหน่อยลูก กวักมือเรียกเลย เกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มใหม่นะจ๊ะ Sugar and Spice ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Want some jello? Want me to go? Come on, wanna take a bite, wanna take a bite. Hmm?
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโคเด้ง สนับสนุนโดย อาหารแมวคิตตี้แคทโต สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะ รายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้ก็ช่าง แต่แม่รู้ค่ะ วันนี้เป็นคู่พ่อลูกที่แม่สงสัยเหลือเกินว่า มันหล่นใต้ต้น หรือมันหล่นไม่ไกลต้นกันแน่ คู่นี้เป็นคู่พ่อลูกที่ดังมากๆในโลกออนไลน์นะคะ นั่นคือพ่อโจ๊ก So Cool และลูกยี่หวาแห่ง Sugar and Spice ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เคนสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ไหว้ใหม่ลูกไหว้ใหม่
สวัสดีค่ะ
สวสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ อยู่ดีๆ ลูกเธอเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปได้ยังไงก่อน
คือตอนเริ่มต้นเราเป็นร้องเพลง เราคนจะเห็นดีกีตาร์ร้องเพลงกับพ่อ
เราจับเขามานั่งข้างๆเราเพื่อที่จะ on social หรือลูกอยากมาร้องเอง
ผมจับก่อน แต่ว่ามันไม่ได้มาทางนี้ไม่ได้มาทางเกิร์ลกรุ๊ปครับ มันเรื่องมันเริ่มต้นมาจากว่าผมดีดกีตาร์แล้วก็เอาลูกมาเข้ากล้อง
คุณตั้งใจปั้นเหรอ
ไม่ครับคือเหงาเหงา
<laughs> เขาเข้าร้องแจมในกล้องตอนอายุเท่าไหร่
ป
จำได้ป่ะ
หนึ่ง
อ่าจำได้ประมาณปหนึ่ง
ป หนึ่ง
แล้วทีนี้มันเกิดคอมเมนต์เยอะกว่าเล่นคนเดียว ใช่แต่ตอนเริ่มต้นเด็กก็อาจจะไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็แบบบางวันก็อาจจะชอบบางวันก็อาจจะอยากดูทีวีอยากดูการ์ตูนแต่พ่อก็ลากมาอีกแล้ว
อ่ะ เออ เวลาเขาร้องเพลงหรืออะไรอยู่ตอนเด็กๆอ่ะ เราต้องสอนเขาไหมหรือว่าเออปล่อยให้ลูกร้องลูกอยากร้องอะไรก็ร้องไปลูกไปเรียนรู้เอาเอง
ไม่สอนครับ ก็จริงๆปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ว่ามันจะได้ผลประโยชน์ตรงที่ว่าการ เล่นหน้ากล้องเนี่ยเขาได้ skill การร้องสดแล้วมันไม่ได้ take เดียวได้คือบางทีพอมันไม่พอเราก็ถ่ายใหม่มันก็เลยมีแบบบางทีมันก็ยี่สิบ take อะไรมันก็มี
ฮะ
หนูสั่งอะลูก
ยี่หว่าพ่อเป็นคนตลกไหมลูก
ตลก
เออคนตลก ในในพ่อที่หนูมีความเชื่อถือในตัวพ่ออะไรบ้างลูก
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อย พ่อบังคับไหม
ไม่บังคับ
แล้วตอนตอนตอนที่หนูร้องร้องตอนนั้นหนูรู้สึกไหมว่าหนูหนูชอบร้องเพลง
จริงๆก็ร้องมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเริ่มรู้สึกว่าแบบชอบ
ขอบคุณค่ะ ชอบตอนปออะไร
ตั้งแต่ปหนึ่งหนูก็ชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าชอบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ แล้วหนูกล้ามีความรู้สึกว่าไม่อายกล้องกล้าทำนู่นทำนี่ตอนไหน
จริงๆไม่ค่อยอายกล้องตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าก็อัดเล่นกับพ่อด้วยค่ะ
อ๋อเล่นกับพ่อ
ยังไม่ไม่ไม่อายกล้องอ่าแต่ว่าเริ่มเริ่มอายคนตอนที่ว่าเริ่มมีทีมงานมา มาถ่ายก็
อ้าวคุณเอาทีมงานมาทำอะไร
เริ่ม production เริ่มใหญ่ เริ่มเริ่มขายได้
คือแปลว่าทั้งพ่อทั้งแม่นี่เราไม่ได้พูดถึงแม่เขาเลยอ่ะ
ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกครับ เออหมายถึง แล้วแต่พิธีกรนะแล้วแต่
กลับไปบ้านได้จะต้องโดนโดนหนักนะ
หมายถึงผมไม่ติดผมไม่ติดได้หมดครับได้หมด
เออ แม่เขามีส่วนอะไรยังไง
จริงๆแล้วที่ยี่หวามีทุกวันนี้ เป็นเพราะแม่มากกว่าผมเนี่ยเนี่ยอย่างพี่เขาที่ ถามข้อมูลผมพี่โจ๊กสอนลูกร้องเพลงอะไรไหมเปล่าสอนลูกเต้นอะไรไหมเปล่า ผมก็เต้นไม่ได้ สอนให้ลูกเป็นคนดีอะไรไหมเปล่า
ฮะ
แต่ว่า
เพราะว่าเราก็
เดี๋ยวพี่คิมบอกว่านั่งหลังต้องอะไรเงี้ย
เออเขานั่งดู
บุคลิกอะไรเงี้ย
คือบุคลิกคือสง่างาม
พยานบุคลิกเลยก็จริงๆก็แม่ทั้งหมด
แม่ส่งหนูไปเรียนร้องเพลงไหมลูก
ก็แม่
ส่งค่ะแบบช่วงโตขึ้นก็ส่ง
รู้สึกว่าแม่บังคับไหมหรือว่าอยากไปเรียน
อยากไปเรียนเอง
อ๋ออยากไปเรียนทำไมหนูไม่เรียนกับพ่อลูกพ่อหนูเป็นนักร้องนะดังมากด้วย
พ่อหนูสอนไม่เก่งสอนไม่เก่งค่ะ
ผมอะ สอนเขาไม่ได้เลยอย่างเพลงที่เขาร้องอยู่อะก็เป็นคนละโลกกับเราของเรามันร็อกไทยๆแบบว่า
อ่า อืมอืมอืม
เหมือนอาหารตามสั่งอะ
มันเป็นยุคนั้นในความเป็นเป็นโจ๊กอะโจ๊กจะส่งลูกไปเรียนไหม
ไม่ ตอนแรกก็ทะเลาะกับเมียลูกต้องเรียนเสริมต้องเอาวิชามาเพิ่ม
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ย ฉัน ไม่เห็นต้องเรียนอะไรเลย
แต่
ทำไมฉันดัง
เออ เออ
งั้นลูก ก็ไม่ต้องจ้า เรียนเพื่อเดี๋ยวครูก็มาป้อนความเป็นอันนั้นอันนี้เดี๋ยวก็ไปติดครูเดี๋ยวเสียเอกลักษณ์ของตัวเอง
เออ เออแต่อันนี้อันนี้จริงนะคะ
แต่ทีนี้ก็โชคดีที่ว่าเขาไปเจอครูที่แบบพยายามชอบเอกลักษณ์เขาสรุปทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่ที่เขามา
อ่า
มาจนเข้าค่ายเขาได้อะเพราะว่า skill ที่ภรรยาผมพาไปเอ่อเพิ่มเติมให้เรียนให้อะไรต่างๆ
แม่คงอยากให้ลูกได้พื้นฐานที่แน่นนี่ต้องขอบคุณคุณแม่เลยนะที่ที่ยอม
ครับขอบคุณครับ
หนูขอไปออดิชั่นเองหรือว่ามีใครมาพาไปหรืออะไร มันเกิดจากอะไร
มันอ่าไปไปถ่ายรายการแล้วไปเจอพี่โดมพี่โดมเจ้าของค่ายพี่โดม
เออ พี่โดมจารุวัฒน์
ใช่ เขาเขาก็ ดี เอ็ม มา บอกว่าพี่พี่โจ๊กครับน้องมีค่ายหรือยังอะไรเงี้ยอยากให้อยากให้ลองมาออดิชั่นกันดูอะไรเงี้ย
เออ เออเห็นแวว เออ
ซึ่งตอนนั้นน่ะก่อนที่โดมเขาติดต่อมาคือยี่หวาไม่เอาอะไรเลยคือฝึกอะฝึกหนักแต่ว่าไม่ไม่ไปสักอย่างไม่ไปมีค่ายติดต่อมาเยอะมากก็
มีมีต่างประเทศมาติดต่อเราไหม
ต่างต่างประเทศติดต่อมาออดิชั่น
เกาหลีอะไรอย่างงี้
มี
เหรอ แล้วทำไมไม่ให้ลูกไปออดิชั่นอ่ะ
ติดต่อไปออดิชั่นเขาไม่ไป
ทำไมลูก
อืมขี้อาย
พูดได้ลูกพูดได้พูดได้พูดได้เขามีไมค์อยู่ตรงนี้เขามีไหม
พูดได้แบบ ไม่
ทำไมยี่หวาลูก
แบบไม่กล้าค่ะแบบไม่กล้าแสดงออกตอนนั้น
อ๋อหนูขี้อาย
อันนี้เป็นอีกหนึ่ง part
ค่ะ
แล้วก็อีก part หนึ่งก็คือว่าหมายถึงว่า goal เขาอะไม่มีที่ต่างประเทศไป
เป้าหมายไม่ได้อยู่ต่างประเทศ เป้าหมายคือ
อยากอยู่ที่ไทย
อยู่ในบ้านเรา
ไม่มีเคป๊อปไม่มีอะไรเขาอยากอยู่บ้านครับ
อ๋อ อยากอยู่บ้าน อยากอยู่บ้าน
<laughs> ก็ยังเด็กด้วยอะเนาะ
เออ ยังเด็ก
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเรียนหนังสือเถอะลูก
อืม
เพิ่งสิบสี่
อืม
พอโดมติดต่อมาปุ๊บเราก็เลยคิดเลยว่าลูกคงจะต้องบอกเราว่าแบบเรียนได้เลย
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยตึงใส่โดมเลยกะว่ากะว่าปฏิเสธแน่
อืม
คือตอนนั้นหนูตกใจค่ะเพราะว่าศิลปินในค่ายหนูก็ติดตามตลอดชอบมากใช่ค่ะพี่พิกซี
พิกซี่ สามคน
แล้วส่รุปเขากรีด
อ๋อหนูกรี๊ดแล้วหนูบอกพ่อว่าอะไร
ใช่ เลยอยากไปลองออดิชั่นค่ะ
อยากไป
อ่ะพอลูกบอกอยากไปว่าไง คุณไปตึงใส่เขาแล้วได้ไง ทำยังไงต่อ
อ๋อ น้องสนใจมากเลยครับ พอดีเดี๋ยวเมื่อไหร่ดีครับเดี๋ยวพี่มีอะไรโทรหาพี่ได้เลยนะ
แต่พอลูกสนใจนี้แล้ว ขั้นตอนการเข้าไปยังไง
มีคนพาขึ้นไปแล้วก็บอกว่าผู้ปกครองรอด้านนี้นะคะ อ๋อโอเค ตามขั้นตอนเว้ยก็อยู่นั่งเหงาเหงากับน้ำโดมเขาก็คงเกรงใจนิดนึงเขาลงมาส่ง
เออรอ
เราก็กะเลยว่าโดมมาแล้วก็กะแบบจะพูดอะไรนะหรือโดมจะแบบว่ายังไงได้แล้วพี่หรืออะไรหรือเปล่าเอ้ยจะพูดอะไรป่ะ
เออ เออเออ
โดมลงมาปุ๊บ เยี่ยมครับ
ฮะ
เยี่ยมครับได้ไหมวะได้ไหมวะ เยี่ยมครับตึงใส่ซะแล้วตอนแรกไม่น่าไปตึงไม่น่าไปตึงใส่เขาเลย โดมตอนออกรายการเล่นตลกกับโดมเจ้าของค่ายคนละโดมนะโดมเจ้าของค่ายเขาก็จะนิ่งๆหน่อยเขาก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวก็ถ้ายังไงจะติดต่อกลับไปภายในเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวเราก็ดูก่อนเรามีภาพในหัวภาพในหัวเขาจะพูดคำนี้บ่อยต้องดูภาพในหัว ก็ไม่ใช่ว่าเก่งเอาเพราะเก่ง หรือไม่เก่งเอาแล้วยังไงวะแต่ว่ามันจะต้องแบบตรงกับภาพในหัวมันเข้ากันไหมกับกลุ่มของเขาอะไรอย่างงี้
อ่า สุดท้ายกลับไปรอ
สามวันเหมือนสามเดือนตัดหญ้าก็แล้ว
เออ
ล้างจานก็แล้ว
เออ
ไม่โทรมาสักที
เออ
ไม่น่าไปตึงใส่เขาเลย
ใหม่ Mu X The Next Peak ถามลูกนิดนึงยี่หว่าลูกหนูรอไหม
รอเหมือนกันตื่นเต้น
เขา ขึ้นไปเขาให้ทำอะไร
ร้องกับเต้นค่ะ
หนูร้องเพลงอะไร
เพลง ไม่ใช่ ฉันมันเป็นคนแบบนี้มั้งคะ
แล้วเต้นเพลงอะไร
เต้นเพลงของ Baby Monster ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เอ อรอ
วันที่เท่าไหร่เขาโทรกลับมา
ประมาณวันสามวัน
เออ
ประมาณสามเออพี่โจ๊กครับ อืม ประชุมกันมาแล้วสรุปว่าโหเปิดหัวไม่ดีเลยอ่ะ ดึงดึงมากเลยอ่ะ ดูแล้ว ทางค่ายสนใจครับแค่สนใจเองเหรอ ทางค่ายสนใจนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องมาคุยกันสรุปว่าเซ็น
อ่ะ
เซ็นเป็นฝึกหัดแต่เขาก็บอกเขาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นไปได้หมดว่าอาจจะเร็วหรืออาจจะนานอยู่ที่
ค่ะ
ภาพในหัวของเขา
<laughs> นานแค่ไหนภาพในหัวเขาจะปรากฏนานแค่ไหน
ภาพในหัวเขาใช้เวลาประมาณร่วมๆหนึ่งปีนะ
ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่คน
อืม ยี่สิบประมาณนั้นค่ะ
ยี่สิบแล้วเขาเอากี่คนลูก
ห้าคนค่ะ
ห้าคนเขาให้หนูฝึกอะไรลูก
จริงๆก็มีให้เรียนร้องเพลงมีเรียนเต้นแล้วแต่วันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กลับไปฝึกเองแล้วก็มาโชว์ ที่ค่ายค่ะโชว์เคส
กลับไปฝึกเองเขาจะบอกบอกแล้วไหมไปออกกำลังกายออกกำลังกายทำอะไรบ้างไหม
อ๋อ มีค่ะมีออกกำลังกายแบบส่งคลิปการบ้านออกกำลังกายเป็นการบ้าน
เดี๋ยวออกไม่จริง เดี๋ยวออกไม่จริง
สอนเต้นสอนร้องแล้วสอนบุคลิกภาพไหมคะสอนว่าจะต้องเดินยังไงยืนยังไงมองคนยังไง
ไม่ขนาดนั้น
แต่ทำไมหนูนั่งสวยลูก
แม่สอนมา
ขอบคุณมากครับ
แล้วมืออะคะแม่บอกว่าไง
อืม
ให้หลังตรงอย่างเดียว แล้วก็ให้ยิ้มยิ้มไว้อ๋อ
ความจริงหนูชอบยิ้มเอง
เพราะว่าหนูเห็นหน้าพ่อแล้วหนูก็จะยิ้มได้ทุกครั้ง <laughs> ขำหรือยิ้มพ่อตลกไหม
ตลกค่ะ
เวลาเวลาที่ระหว่างที่แบบเขาไปรับไปส่งเราเขารับส่งเราไหมลูก
รับส่งวันที่แบบว่างไม่มีงาน
แล้วปกติใครไปคุณแม่พาไป
คนขับรถค่ะ
คนขับรถพาไป
เออเราก็รู้สึกว่าเรา รักคนขับรถเรามากขึ้น
<laughs> ทำไม
เราก็บอกว่าอ๋อเวลารอรองี้เหรอ
เห็นใจคนขับรถทุกคนบนโลกนี้
มีแบบเที่ยงคงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยบางทีก็แบบว่านั่ง แบบ เขาเข้าไม่ได้คนนอก
ระหว่างหนึ่งปีที่ซ้อมอะไรที่หนูรู้สึกว่าหนูจะถอดใจแล้วอีกนิดนึงมันยากมาก
จริงๆไม่เคยคิดถอดใจแค่แบบเหนื่อยบ้าง
แสดงว่าเขาชอบหนูชอบ
ชอบมากค่ะ
เออชอบมากด้วย
ผมภูมิใจมากเลยนะที่ค่ายแบบไม่ให้ผู้ปกครองอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นน่ะแม่มาทุกวันแน่นอนแม่มาทุกวันแน่นอน ไอ้ยอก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 
ผ่านมาหนึ่งปีเขาประกาศ
เวลาเขาบอกชื่อ
เวลาเขาบอกชื่อเขาประกาศยังไง
บอกต่อหน้า
ตาหน้า
บอกต่อหน้าเลยแล้วพอเขาประกาศชื่อเราเรารู้สึกไง
ดีใจ
พอพอบอกแม่เราแม่เราเป็นไงมั่ง
ดีใจกันหมดค่ะ
พ่อเรา
ก็ดีใจเพราะว่าก็เชื่อมั่นอยู่แล้ว ว่าเขาจะทำได้แต่ว่าเป็นคนแบบเศร้ายากครับไม่ไม่ใช่เศร้าซึ้งยาก
อืม เหรอคุณเป็นคนไม่เศร้าไม่ซึ้งเลยเหรอ
ซึ้งยาก ซึ้งยากแต่ว่าก็มามีงานไอ้เปิดตัวเขาถึง
เออ แล้ว
ถึงพลาดท่า
เป็นงานแบบว่าเดบิวต์เปิดตัวให้ไปโชว์ร้องเต้นเพลงของตัวเอง
ที่ไหน
งานใหญ่ครับไอ้จัดที่ลิโดแบบนักข่าวแบบ
โอ้โหเออ
คือผมไม่เคยสัมผัสอ่ะ
เออ
คือวงผมอยู่มาแบบเป็น
มันคนละยุคคนละสมัยคน
คือมันแถลงเล็กมากอ่ะ <laughs> แต่ว่าที่ที่ผม ร้องไห้เพราะว่าไปตอน
อืม
ให้แต่ละคนมาบอกความรู้สึกคือคือคำพูดอะไม่ได้
แค่นี้
จริงๆ
มีอะไรมากแต่มันร้องนำไงขอบคุณที่เชื่อแล้วเสียงมันเริ่มสั่นมันบิ้วก่อน ตอนแรกก็พูดดีๆอยู่สักพักก็
<laughs> ดูก่อน
ขอบคุณที่ เชื่อเชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอด จนตอนนี้ หนูมีวงเป็นของตัวเอง แล้วพอมันพูดคำนี้เสร็จ โอ้โห ผมก็แบบเออ มันมันจะร้องแล้วแบบคนเต็มเลยคนเต็มเลยแล้วผมก็ทำยังไงเวลาคนเขากั้นน้ำตาเขาทำยังไงวะ
เออ
นึกไม่ออกเกาก่อนเกา เกาก่อนเกาก็ไม่หาย
เกา
เกาก็ไม่หายเกาแล้วพยายามเกาแล้ว พยายามมองอย่างเงี้ยพยายามมอง สักพักเขาวิ่งเอาทิชชู่มาให้แล้ว
เออ เออยังไง
ปึ๊บปึ๊บแต่พยายามยิ้มสู้พยายามยิ้มสู้แต่มันไม่ไหวจริงมันออกมาแล้วแล้ว
เออเออ ร้องเลย
แล้วเราอะไม่ค่อยเห็นลูกร้องไห้
เออ
หนูอยากขอบคุณครอบครัวของหนูค่ะป๊าป๊าหม่าม้าแล้วก็ยูจินค่ะ ที่คอย support ในสิ่งที่หนูรักแล้วก็ในสิ่งที่หนูอยากทำค่ะ สนับสนุนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วตอนนี้หนูก็มีวงเป็นของตัวเองแล้ว
แอร์มันหนาวลูก แอร์มันหนาวทิชชู่อยู่ไหน เด็กวิ่งไหมเมื่อกี้ไม่ต้องวิ่งไหมแล้วทิชชู่ขึ้นมาก่อน
ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในความเป็นพ่อของเรา moment นั้นเรารู้สึกว่าอะไรมันมีทั้งหนึ่งลูกร้องไห้สองความความ ความภูมิใจหรือความอะไรมันอะไร
moment ที่ร้องไห้ไปกับเขาที่เขาดีใจจนเขามีวงเป็นของตัวเองแล้วที่เขาสู้มาจนถึงวันนี้
อืม เออ เออ
แล้วบรรยากาศมันได้
เออ
บรรยากาศมันยิ่งใหญ่มันแบบคนมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมแล้วแบบมาพูดมาพูดอวยเราต่อหน้าคนอื่นเราก็รู้สึกแบบไม่เคย
เออเออเออ
ไม่เคยสัมผัส moment แบบนี้มาก่อนน้ำตาก็แตก แต่พ่อแม่คนอื่นเขาก็เจอลูกอัดอย่างเงี้ยเขาก็ร้องกันหมดเหมือนกัน
หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
คือหนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะว่าหนูก็ฝึกฝนร้องเพลงเต้นมาตลอด พอมาถึงวันที่ได้เดบิวต์ก็ภูมิใจในเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ หนูอยากทำความฝันตัวเองให้สำเร็จค่ะ อยากให้ไปถึงจุดๆนั้น
พอตอนนี้ลูกเริ่มดังแล้วเราคิดว่าจะเกาะกระแสลูกมั้งไหมแบบ
เกาะอยู่ครับตอนนี้
<laughs> ยูจินอะ มีความคล้ายคลึงกับคนนี้ไหมคะอยากจะเป็นนักร้องไหมคะ
อ๋อไม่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 คล้ายเลยครับแต่ว่าแต่ว่าเขาอยากเขาก็มีความสนใจการเป็นศิลปินอยู่เหมือนกัน
ยูจีนเห็นพี่แล้วเป็นไง
ซึ่งตัวผมมาไม่ตั้งเลยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พยายามจะผลักอะไรเลยผมเฉยๆแต่ว่า เขาก็ทำท่าอยากจะเป็น <laughs> เขาก็ทำท่าเขาก็ฝึกเขาก็อะไรอยู่ทุกวันนี้ฮะ
อืม
เล่นกีตงเล่นกีตาร์อะไรก็มีความชอบแต่ว่านิสัยอะไม่เหมือนกันเลย
อืม อืม คิดว่าใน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 ตัวหนูมีอะไรเหมือนพ่อมีอะไรเหมือนแม่
ขี้ลืมค่ะ
มีคนทักไหมว่าหน้าเหมือนพ่อมาก
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ บอกว่าหน้าเหมือนกัน
คือตอนตอนเด็กเด็กเกิดมามันจะหน้าตาบูบี้ใช่ไหมจะแบบดูไม่ออกใช่ไหมแต่หมออะ
เออ เออเออเออ
วินาทีแรกผมอยู่ในห้องอะแต่วินาทีแรกที่หมอเห็นอะฟึกเหมือนพ่อครับเหมือนพ่อครับ โผล่มาแค่โจ๊ก So Cool แล้ว
เออ
วินาทีแรกในโลก
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า อยากให้พูดถึงแม่บ้างแม่เราเป็นคนยังไง
เป็นคนเจ้าระเบียบค่ะ
อืม
แล้วก็วางแผนทุกอย่างเลย
วางแผนให้พ่อด้วยไหมพ่อต้องเชื่อฟังไหม
ครับ
<laughs> ดุไหมแม่ดุไหมคะดุพ่อมั้งไหม
ดุค่ะ บ่อยมาก
เขาดุเรื่องอะไรเขาชอบดุพ่อเรื่องอะไร
เรื่องแบบขี้ลืมนั่นแหละค่ะ แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆก็แบบ ดุ
แม่จะโมโหพ่อเรื่องอะไรโมโหแล้วโอ๊ยรำคาญอย่างเงี้ย
ทุกเรื่องเหรอครับทุกเรื่องเหรอครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ส่วนใหญ่ผมจะแบบเป็นคนไม่มีระเบียบ
อ่า
แล้วมันมันตรงข้ามกันเขาจะแบบว่าเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผมผมจะแบบ ลืมนั่นลืมนี่อะไรเงี้ยก็จะโดนกระตุ้น
อืม
ด้วยเสียงด่า
ความพิเศษของแม่เราที่เรารักมากมากเลยคือแบบแม่เราพิเศษมากเลยจุดนี้เลยคืออะไร คะ
ช่วยเหลือแบบ หนูทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่างเลย
นี่
เป็นทุกอย่างค่ะ
เป็นทุกอย่างเลย
ก็ตีห้ามาวันนี้ก็กางไว้หมดแล้ว แต่งนงแต่งหน้าชุดอันนี้นี่ข้าวกองใส่อันนี้เวลากินวิ่งออกมาหน้าบ้านเอาเสื้อคลุมกันเปื้อนมันให้ขึ้น ขนาดนั้นน่ะ
นี่ก็จริงๆแล้วนี่คือแม่ในฝันนะความใส่ใจลูกอะคือเด็กจะรำคาญหรือไม่รำคาญก็อีกเรื่องนึงแต่นี่คือความใส่ใจที่แบบร้อยอัพอะไม่ใช่แค่ร้อยเดียวร้อยบวกไปร้อยห้าสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องถามนิดนึงว่านักร้องในวงการเนี้ย
ร้อยบวกร้อยบวก
ผู้ชายคนไหนที่หนูมีความรู้สึกว่าโอ้คนนี้หล่อคนนี้น่ารักพี่เจฟซาเตอร์ชอบไหม ชอบ
ใช่ค่ะแบบเขาร้องเพลงเพราะ
เธอไม่เจอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ รู้รู้จักรู้
อ่าเออเออเออชอบหนูหนูแบบคือคือหนูว่าคืออีกหน่อยหนูก็โตเป็นสาวแบบเต็มที่แล้วก็ต้องมีแฟนเป็นปกติเหมือนคนอื่นๆหนูจะชอบผู้ชายทรงแบบไหน
ไม่ที่ไม่ใช่แบบพ่อที่ไม่ใช่แบบพ่อ
เก่าแล้วเก่าแล้วเก่าก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมีการลองใจนิดนึงพอแบบสมมุติว่าชอบคนไหนเงี้ย เดี๋ยวพ่อก็แบบไปแทนวันหนึ่ง ใส่วิกไว้ใส่วิกไว้
นี่ตะกี้เราคุยกันถึงเรื่องแบบว่าความยากลำบากในการกว่าจะเดบิวต์ได้เขาเลือกทั้งหมด ห้า คน เชิญพี่ๆมาให้ป้ารู้จักหน่อยลูก กวักมือเรียกเลย
Want some jello, sugar too low. Come on, wanna take a bite, wanna take a bite, huh?
ทีนี้แต่ละคนต้องขอแนะนำตัวกันนิดนึงลูก ใครที่โตที่สุดในนี้
หนูค่ะ
หนูชื่อ
ชื่อนิชค่ะ
นิชอายุ
ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสอง
หนูชื่อยี่หวาอายุสิบสี่ค่ะ
หนูชื่อถิงถิงค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
สิบเจ็ดค่ะ
เกล้าอายุสิบหกค่ะ
อิมมี่อายุสิบเก้าค่ะ
โจ๊กครับสามเก้าครับ
เด็กแต่ละคนในนี้เนี่ยกว่าจะออกมาเป็นเดบิวต์เป็นเพลงเพลงเราชื่ออะไรลูก
Jello ค่ะ
ไหนไหนร้องให้คุณยายฟังสักท่อนแบบฮุกมันร้องว่าไงลูก
หกเจ็ดแปด Hello want some jello sugar too low Come on wanna take a bite wanna take a bite hmm? Hello want some jello want me to go Come on wanna take a bite wanna take a bite hmm?
เธอเต้นเป็นได้ไง
ลูกฉันอยู่วงนี้
ตอนที่ตอนที่เขาประกาศว่าคนไหนเข้า คิดไหมว่าเป็นเรา
คิดแค่ว่านิชนิชนิช
ในนี้เขาจะมีมีกัปตันทีมมีอะไรยังไงตำแหน่งอะไรยังไง
เราไม่
ใครเป็นหัวหน้า
ไม่มี leader แล้วกันค่ะ เพราะว่าแบบเราช่วยๆกันดูค่ะ
เวลาเขาวางเขาต้องวางแบบว่าคนนี้เต้นเก่ง คนนี้ร้องเก่ง คนนี้แรปเก่ง ความพิเศษของตัวอิมคือ ที่ถูกวางไว้ในในทีมนี้คือ
อ๋อ จริงๆ ในทีมไม่ได้ fix ค่ะ แต่ว่าในเพลงนี้จะเป็นสายแบบ vocal สายร้องค่ะ
อ๋อ เป็นสายร้องกันทุกคนเลยเหรอคะ
ร้องจะมีถิงถิงอิมมี่แล้วก็ยี่หวาค่ะ แล้วก็ส่วนแรปกับเต้นคือพี่นิดกับเกล้าค่ะ
ในเพลงนี้มีท่อนแรปไหม
มีค่ะ
อ่ะ หนูแรปสิ
I'm so sweet แต่ให้เธอคนเดียวเรียก honey Add a little spice รับรองว่า yummy Got me going nuts and I look at you I need someone to sweeten up my life think it's you my sugar boo.
โอ้ดีดี รับดีเลยวงนี้รับดีเลย
คุณยายอยากให้ให้โชว์เสียงทีละคน อ่ะ พี่อิม
หวานเกินห้ามใจงั้นเธอลองชิมดูไหม Cause I have a crush on you It's sugar rush หัวใจมันคงไม่อยู่ เลยต้องลองทักดู
เหมือนได้แผ่นเลยอ่ะ
จริงๆลูก
หวานเกินห้ามใจงั้นเธอลองชิมดูไหม Cause I have a crush on you.
นี่เหมือนใน audio เลย
นี่ฉันกำลังฉันกำลังนั่งนึกว่าถ้าฉันเป็นโค้ชฉันจะกดคนไหนก่อนเออแต่ตามตะกี้เขาแรปข้ามไม่ได้กลับไปหาเขานิดนึง
Baby, are you up for it? I don't know. ฉันแค่อยากรู้จักเธอใจปะล่ะ Oh.
คือเสียงเพราะทุกคนอ่ะมาทางนี้
หวานเกินห้ามใจงั้นเธอลองชิมดูไหม Cause I have a crush on you. It's sugar rush หัวใจมันคุมไม่อยู่ เลยต้องลองทักดูเอย
อ่ายี่หวาลูก
<coughs> ก็นึงนะคะ
นี่เขามีวอร์มด้วยเออลูกใครให้มันรู้มั่งไม่ใช่ลูกใครนะไม่ได้ฝึกมาจากพ่อนะเรียนมา
จริงจังน่าดู
เออก็พรูก่อนเลย
It's sugar rush หัวใจมันคุมไม่อยู่ เลยต้องลองไปทัก
คิดว่าด้วยแต่ละคนน่ะมีน้ำเสียงที่ได้มาตรฐานคือโดมมาตรฐานสูงมากเสียงใกล้เคียงกันมากแค่หนาบางต่างกันเท่านั้นเองนะคะร้องไประหว่างร้องเนี่ยคุณยายจะหิวแล้ววันนี้เป็นวันที่โชคดีที่ได้กินอาหารร่วมกับเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ Sugar and Spice เดี๋ยวดูกันว่าเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟเราตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องอาหารกัสตงนะคะอาหารฝรั่งเศสในสถานที่ที่แบบเรียกว่าหรูหรามากๆนั่นก็คือโรงแรม Grand Hyatt เอราวัณนะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่จะกินอาหารฝรั่งเศสโดยที่มีนี่ค่ะพี่ซีโอหรือถ้าใครมาที่นี่ให้เรียกว่าพี่ตีนะคะเพราะว่าลูกครึ่งเวียดนามกับฝรั่งเศสแต่พูดไทยชัดมากจริงไหมพี่ตี
น้องทีโอครับ สวัสดีครับ ครับ ใจนิดหน่อยครับจริงๆครับ
จริงๆเหรอ
ครับ
How long you been here?
About five years already.
Five year
ครับ
ก็พูดได้ขนาดนี้แล้วมันมีอะไรคะวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่ตี
Propose to you all our signature signature ของร้านอาหารกาสตองนะครับ Onion soup.
นะซุปหัวหอมอันนี้คือแล้วมีอะไรคะ
Then you will have our sea crab and avocado salad on top.
เอาอ่า
And here foie gras
ฟัวกาด้วย
escargot snails.
เนื้อจานนี้ดูหูยิ่งใหญ่
Duck confit ครับ
ดักกลมฝี
Duck confit.
ค่ะอ๋อคุณมาร้านอาหารฝรั่งเศสคุณกินขนมปังอันนั้นนะ
Appetizer.
ฉันเดินมาให้ดูเลยดูนี่
ความซูมได้
บังเขาอีกอยากให้เห็นแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะนี่ ไม่ได้กิน เลอะเสื้อก็เลอะอีกอู้ตายแล้ว ฉันอยากกินอันนี้มาก ฉันขอชิมนิดนึง อร่อยมาก
อะไรอ่ะ
ตับห่าน
อ๋อครับ
เอาจริงๆ เจ้าของค่าย พี่โดม พวกหนูรู้จักพี่โดมมานานแล้วใช่ไหมคะ
รู้จักตั้งแต่พี่โดมประกวดเดอะสตาร์
ใช่ไหม เดอะสตาร์ตัวจริง ๆ พี่โดมเป็นไง
น่ารักมากค่ะ
เขาไม่ดุเหรอ
ไม่ดุเลยค่ะ
พี่ทุกคนใจดีหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเรายังไม่ถามเลยว่าไอดอลของใครเป็นคนไหน
ของหนูเป็นพี่ชายค่ะ พี่ชายของหนูเองเป็นมือคีย์บอร์ดวงมีนค่ะ
อ๋อ พี่ชายหนูเป็นมือคีย์บอร์ดวงมีน อิมลูก ใครเป็นไอดอลเรา
ติดตามพี่นนทนนท์ค่ะ
อ๋อ ชอบพี่นนทนนท์
ใช่ค่ะ
อ่ากล้าเหรอลูก
ชอบพี่มิลลิค่ะ
อ๋อ ชอบพี่มิลลี่ อ๋อ หนูสายแรป
เออชอบพี่ไอยูค่ะ
หนูอะลูก
ชอบวง บี ที เอส ค่ะ
อืม เราต้องเรียนรู้ไหมความที่ลูกเราอยู่ในแวดวงนี้แล้วเราอะคือ คือเราเป็นอยู่ตรงกลางอะนะ
ต้องเรียน
ต้องเรียนรู้ไหม
พ่อแม่ต้องเรียนรู้ไม่งั้น ไม่งั้นดูแลไม่ถูก
เธอไม่ต้องไปอะไปไปไปดูผลงานของ บี ที เอส เหรอ
ดูสิครับ ล่าสุดก็ต้องแบบเนี่ยพาไปดูจองกุ้งจองกุ๊กอะไร <laughs> พอไปดูก็ชอบตามนะ
อ่าอืม
ก็ชอบตาม บี ที เอส อะไรเงี้ย เรียนรู้ตามลูกไป
อ่า เด็กๆ คะ อยากจะให้ฝากผลงาน
ค่ะก็เพลงแรกของพวกเรานะคะออกมาแล้วชื่อเพลง Jello ค่ะ สามารถรับชม เอ็ม วี ได้แล้วทาง YouTube LIT Entertainment แล้วก็ฟังได้แล้วทุก streaming platform ค่ะ
อืม
แล้วก็มี Challenge ให้ทุกๆคนได้เล่นนะคะ hashtag Jello Challenge ค่ะ
ก็ฝากฝากฝากฝังเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเป็นคนไทยซึ่งซึ่งพอเด็กรุ่นใหม่อ่ะคุณยายจะดีใจมากเลยว่าแบบอุ้ยดูสิเขาเจริญเติบโตได้เร็วกว่าในยุคเราเนาะวันนี้ขอบคุณ Sugar and Spice ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทางบ้านอยากเห็น challenge นะครับ
ทำไม
แม่ทำ challenge หน่อยครับ
ยังไงอ่ะเต้นยังไง
เอาแค่มือลูกเอาแค่มือลูก
ไปซ้ายหรือขวาก่อน
ขวาค่ะ มือขวาแล้วก็ Hello
เฮ้
เป็น
One some Jello Sugar to low
Come on wanna take a bite wanna take a bite
โอ้มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าเกิร์ลกรุ๊ปแก๊งลูกสาวโจ๊ก So Cool ชื่อว่าอะไรทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจ MY CHANNEL Official ค่ะ ของรางวัลของเราคือ หมอนรองหลังเดลิเซีย เดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมี เสาร์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ My Channel Official นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะ ใครอยากคุยอะไรคุยไป ฉันจะกิน
แล้วกว่าจะมาเป็น Sugar and Spice ในวันนี้เนี่ย เป็ดเป็นยังไงบ้างฮะเป็ด
นุ่มมากค่ะ
อืม